Welcome one and all สวัสดีค่ะ อยู่กับปอฝอนะคะ ที่มาของคลิปวิดีโอในวันนี้ก็เนื่องจากว่าเราก็เพิ่งได้ดู Single's Inferno จบไป แล้วเราก็หลงพี่สาว GR หนักมาก
คือชีสวยชีแซ่บชีเริ่ดชีปัง
แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะมา recreate makeup look ของพี่สาวบนหน้าเรากันนะคะ ซึ่งลุคเขาก็จะมีความแบบเป็นสายเกาที่เซ็กซี่อ่ะ คือจะมีความ smoky นิดๆ แล้วสีลิปก็จะไม่ได้แบบส้มแป๊ดแดงปรี๊ดอ่ะ จะมีความเป็น nude nude ตุ่นๆหน่อย ก็จะออกมาได้เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าลุคนี้แต่งยังไงหรือใช้อะไรแต่งกันบ้างก็ไปชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ลงเป็น base เราจะใช้เป็น Charlotte Tilbury Flawless Filter คือผิวสไตล์สาวเกาอะเนาะก็จะมีความแบบฉ่ำวาว dewy ขั้นสุด แล้วก็จะเอานี้ลงไปทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วก็ใช้แปรงมาเกลี่ยคือจริงๆ ถ้าใครอยากใช้อันนี้เป็น liquid highlighter ก็ได้นะคะ มันก็จะมีความเป็นธรรมชาติหน่อย หรือถ้าใครอยากได้เป็นผิวแบบ dewy อะไรเงี้ย ก็เอาเนี้ยลงก่อน แล้วก็ค่อยลงตามด้วยรองพื้นผิวมันก็จะสวยแบบฉ่ำ ต่อไปเราจะใช้เป็น cushion นะคะของ Etude House Double Lasting Cushion Glow cushion ตัวนี้ก็คืองานผิวสวยมาก แล้วการปกปิดมันจะอยู่ที่ประมาณ light to medium coverage นะคะเรารู้สึกว่าผิวมันออกมาดูเป็นธรรมชาติมากๆ แต่มันก็ช่วยปรับให้สีผิวมันสม่ำเสมอกันอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเราลงตัว Charlotte Tilbury ไปเป็น base ก่อนแล้วก็ลงตัวนี้ตามอ่ะ คือผิวฉ่ำแบบอิ่มน้ำเวอร์ แล้วด้วยความที่สีนี้ขาวนิดนึงเราก็จะเอามาลงคอด้วยนะคะสำหรับคอนซีลเลอร์เราจะใช้เป็นของ Pretty Fresh นะคะจาก Colourpop คอนซีลเลอร์ตัวนี้จะให้ finish ที่ค่อนข้าง dewy นะคะเรารู้สึกว่าลงแล้วมันทำให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้นด้วย แล้วเราก็ใช้เป็น puff cushion เหมือนเดิมนะคะมาเกลี่ย เท่าที่เราดูจากรูปอะคือ GR เขาจะไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ที่สว่างกว่าผิวอะไรมากนะคะ แต่ก็คือดูปกปิดดีอยู่อะแบบใต้ตาไม่ค่อยมี ต่อไปเซตแป้งเราจะใช้เป็นของ 3CE นะคะ สี pink คือจริงๆอันนี้เขาจะมีเป็นพัฟมาให้ด้วยแหละ แล้วตัวแป้งก็จะอยู่ข้างล่าง แต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นแปรงหัวพุ่มเล็กๆแทนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยากให้ผิวมันดู matte ขึ้นอะไรขนาดนั้น เหมือนแค่เซตให้คอนซีลเลอร์ที่เราลงไปมันอยู่กับที่เฉยๆ แป้งตัวนี้หอมมากอะให้ feel เหมือนแป้งเด็กเลยอะแล้วด้วยความที่แป้งมันมีสีชมพูอ่อนๆแบบอ่อนๆอะมันก็จะช่วยให้หน้ามันดู bright ขึ้นมาอีกหนึ่งกลุ่มแต่นี้มันก็ต้องดูที่ undertone ผิวเราด้วยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราผิวแบบเหลืองแบบเหลืองเหลืองอะแล้วมาใช้แป้งที่เป็นสีชมพูแบบเนี้ย มันก็จะทำให้หน้าเราดูเทา เพราะว่า undertone มันไม่ตรงกัน แต่ส่วนตัวเราอะเป็นคน undertone neutral คืออยู่ตรงกลางก็เลยจะใช้ได้ทั้งเหลืองทั้งชมพู ต่อไปคิ้วนะคะ คือคิ้วของพี่สาว GR เขาก็จะไม่ได้แบบโก่งคมอะไรมาก มันจะมีความเป็นฟุ้งๆอยู่ แต่ก็ถือว่าคิ้วเขาค่อนข้างชัดนะ รูปทรงอะไรก็เป็น shape ชัด นี้เราก็เลยจะใช้เป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นของเคสนะคะ CEX5 มันก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนิดนึง เริ่มจากเอามาวาดที่ปลายหางคิ้ว ให้มันดูคมขึ้นดูชัดขึ้น แล้วตรงปลายสุดเราก็จะลากยาวออกไปหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมตรงฐานคิ้วตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อให้คิ้วมันดูตรงขึ้น แต่คือด้วยความที่ขนคิ้วเราเยอะเราก็เลยอาจจะปรับทรงมันได้ไม่มากนะคะ เราก็จะเติมให้มันได้ใกล้เคียงที่สุด เสร็จแล้วเราจะใช้สองสีอ่อนนะคะ เอามาเติมตรงหัวคิ้ว เสร็จแล้วก็ใช้ spoolie มาขยี้ให้คิ้วมันดูฟุ้งขึ้นดูธรรมชาติขึ้น เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนสีคิ้วให้อ่อนลงนิดนึงนะคะ เราจะใช้ของ Heavy Rotation สี Ash Brown แต่คือด้วยความที่สีผม GR เขาอ่อนด้วยแหละ คิ้วเขาก็เลยจะอ่อน match กับสีผม แต่ผมเราดำอะเราก็เลยจะเอาให้มันอ่อนลงแค่นิดหน่อยพอ ไม่งั้นถ้าผมดำมากแต่คิ้วอ่อนมากมันก็จะ contrast กันเกินไป ต่อไปงานตาก็จะเป็น feel แบบว่าเน้นเป็นสีน้ำตาลมีความ smoky นิดๆ แล้วก็อาจจะมี hint เป็นแบบสีชมพูตุ่นๆเข้ามานิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะใช้เป็น eyeshadow palette ของ Etude House นะคะ palette Rose Wine เดี๋ยวเราจะเริ่มจากใช้เป็นสี Baked Brine Cheese นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ เอามาลงทั่วเปลือกตาเลย แล้วเราก็จะ blend ให้มันขึ้นไปสูงนิดนึงนะคะ แต่ blend ตรงขอบให้มันฟุ้งๆอะเสร็จแล้วเราจะใช้เป็นสี Rose Macaron นะคะ จะเป็นสีชมพูตุ่นๆ กับแปรงเดิมเลย เราเคาะออกเยอะๆ เราก็จะมาลงตรงเปลือกตาเพิ่มขึ้นให้มันดูสดใสขึ้น ไม่งั้นถ้าน้ำตาล matte ทั้งหมดเดี๋ยวมันจะดูสูงวัยเกินไป แต่สีนี้เราจะไม่ blend ขึ้นไปสูงเท่ากับสีน้ำตาลอ่อนก่อนหน้านี้นะคะ พยายาม keep ให้มันอยู่ตรงรอยพับเปลือกตา เสร็จแล้วมาเพิ่มความ smoky นะคะ เราจะใช้เป็นสี Grape Tree ก็จะเป็นสีน้ำตาล neutral ที่เข้มขึ้นมา กับแปรงหัวพุ่มๆเล็กๆนะคะ เอามาลงตรงปลายหางตานิดนึง แต่เราจะไม่ได้ blend เป็นตัว V ชัดนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากเน้นกระบอกตาตรงนี้เหมือนเวลาแต่งหน้าสายฝอที่เขาจะแบบกระบอกตาชัดๆนี่แค่อยากทำให้ตรงปลายหางตามันเข้มขึ้นเฉยๆ แล้วนี้เราก็จะ blend ออกไปนิดนึงนะคะ ตามันจะได้ดูเฉี่ยวขึ้น เสร็จแล้วด้วยแปรงหัวดินสอนะคะ เราจะแตะสลับสีน้ำตาล2สีที่เราใช้ไป แล้วก็มาลงตรงขอบตาล่าง GR เขาจะ blend ขอบตาล่างลงมาเยอะนิดนึง แล้วตรงนี้ก็ blend ให้มัน connect กับตัวอายแชโดว์ข้างบน เสร็จแล้วเราจะใช้สีชมพูนะคะ เอามา blend ทับข้างล่างหน่อย แล้วก็คราวนี้ด้วยแปรงเดิมเล็กๆเนี่ยแหละ เราจะใช้สี 100 Year Old Oak Barrel ชื่ออลังการมาก เป็นสีน้ำตาลเข้มที่เข้มที่สุดใน palette นะคะ เราเอามาจิกตรงปลายหางตาตรงนี้ โดยเราจะ blend แบบจากกลางตาจะเอาให้ชิดขอบขนตาที่สุด เสร็จแล้วก็ค่อยๆ blend ออกให้มันหนาขึ้นหนาขึ้น แล้วตรงสุดปลายหางตาตรงนี้ก็จะหนาสุด พอลงแบบนี้ตามันก็จะดู smoky ขึ้นดูเซ็กซี่ขึ้น เสร็จแล้วก็กลับมาที่แปรงพุ่มตอนแรกนะคะ เอามา blend ตรงปลายหางตานิดนึงให้ทุกอย่างมันเข้ากัน เสร็จแล้วเรากลับมาที่แปรงอันแรกที่เราใช้ลงเป็นสีพื้นไปทั่วเปลือกตานะคะ เอามา blend ตรงขอบๆนิดนึง ให้ขอบมันดู soft สุดฟุ้งสุด ต่อไปอายไลเนอร์นะคะ เราจะใช้เป็นของ Kiss Me Heroine Make สีน้ำตาล เราจะเริ่มจากกรีดไปที่ปลายหางตาก่อนนะคะ โดยอายไลเนอร์ของ GR เขาจะมีความยาวนิดนึงแต่ว่าเส้นไม่หนา แค่นี้นะคะก็จะกรีดไปแค่ที่ปลายหางตา เสร็จแล้วเราก็จะมากรีดตรงข้างหน้านี้นิดนึง ให้ตามันดูกลมโตขึ้น ก็จะแค่นี้เลยไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นความต่างกันหรือเปล่า และด้วยความที่ขนตาของ GR จะมีความแบบงอนเด้งสวยงามมาก ก่อนลงมาสคาร่าเราจะใช้เป็น Dr. Mascara Fixer ของ Etude นะคะ มาปัดเป็น base ก่อน พอปัดมาสคาร่าไปขนตามันจะได้เด้งงอนสู้พี่สาว GR ได้ เสร็จแล้วนะคะมาสคาร่าเราจะใช้เป็น Fairy Drop มาปัดก่อน coat แรก อันนี้มันก็จะให้เอฟเฟกต์แบบขนตาเรียงเส้นสวยๆเป็นธรรมชาติ เสร็จแล้วอีก coat หนึ่งเราจะมาใช้เป็น Maybelline นะคะ The Falsies Push Up Drama คืออันนี้มันจะช่วยให้ขนตาเรียงเส้นเหมือนกัน แต่ว่ามันจะช่วยเพิ่ม volume ด้วย เพราะเส้นขนตาของ GR เขาชัดอยู่นะ เราก็เลยจะเอาอันนี้มาปัดให้ขนตามันดูชัดขึ้น แต่ก็ยังดูเรียงเส้นแบบไม่จับกันเป็นก้อนอยู่ เสร็จแล้วก็กลับมาที่ palette Etude นะคะ เราจะใช้เป็นแปรงหัวตัดกับสีน้ำตาลเข้มสุด เอามาลงเป็นเหมือนอายไลเนอร์ที่ขอบตา แต่เอาแค่ตรงปลายหางตาพอนะคะ ต่อไปคือวิงวิงตรงหัวตาเนี่ยเราก็มีความไม่แน่ใจอยู่เพราะว่าเหมือนบางรูปเขาก็มีแต่บางรูปเขาก็ไม่มีฉะนั้นเราก็ถือว่าจะมาเติมกันนิดนึงนะคะ ให้มันดูน่ารักสดใสขึ้น โดยเราจะใช้เป็น glitter สี Sweet Rose จะเป็นแบบสีชมพูอ่อนๆเลย แล้วก็มาลงตรงนี้นิดนึง เสร็จแล้วก็กลับมาที่แปรงหัวตัดนะคะ เราจะแตะสีน้ำตาลอ่อน2สีสลับกัน แล้วก็มาวาดตรงถุงใต้ตานิดนึงให้มันดูชัดขึ้น สำหรับงานตาก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไป shading กรอบหน้าด้วยความที่เขาก็จะไม่เน้นเท่าไหร่เนาะสไตล์คนเกาหลี เราก็จะใช้เป็นของ Eclipse นะคะ 401 มันก็จะมีความอ่อนนิดนึง เอามาลงกรอบหน้าแค่ให้พอเป็นพิธีอะเราจะไม่ blend เข้ามาข้างในด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากเน้นตรงโหนกแก้มอะเอาแค่ตรงกรอบหน้าให้หน้ามันดูเล็กขึ้น เพราะแน่นอนว่าหน้าเราก็เล็กสู้พี่สาว GR ไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้ก็เก็บเหนียงใต้คางด้วยนะคะ เดี๋ยวหน้าจะไม่เรียว เสร็จแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นแปรงเล็กๆนะคะ contour จมูก โดยเราจะเน้นที่ปลายจมูกเยอะนิดนึง เพราะว่าจมูกพี่สาวเขาเล็กและเรียวมาก พอได้ shape แบบนี้แล้วเราก็ค่อยๆ blend ขึ้นไปข้างบนนะคะ ให้มันเชื่อมกัน เสร็จแล้วก็แปรงแบนๆเล็กๆนะคะ มันลงตรงนี้นิดนึงให้มันดูลึกขึ้น ต่อไปสีปัดแก้มเนี่ยก็จะเป็นสีแบบว่าพีชพีชนัวๆหน่อย เราก็จะเริ่มจากใช้เป็นของ 3CE นะคะ สี Nude Peach เอามาลงประมาณตรงกลางตรงนี้ คือจะไม่ได้หน้าแก้มสุดแต่ก็ไม่ได้ไปข้างหลัง เสร็จแล้วเราจะใช้เป็นแปรงปัดแป้งนะคะ หรือว่าอยากจะใช้เป็นแปรงรองพื้นก็ได้ เราจะมา blend ตรงขอบขอบ blush ทั้งหมดหน่อย ให้มันมีความนัวขึ้น แล้วก็ไฮไลท์เนี่ยคือเราไม่แน่ใจว่าพี่สาวเขาปัดไฮไลท์หรือเปล่า เพราะคือถ้าปัดมันก็จะดูเป็นธรรมชาติมากเลยอะบวกกับว่าวันนี้เรามีลงเป็น Charlotte Tilbury ไปแล้ว แถม cushion เราก็มีความ glow อีกฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าวันนี้เราจะข้ามไฮไลท์ไปนะคะ สุดท้ายก็มาที่ปากเลย เราจะเริ่มจากใช้เป็น lip liner ของ ColourPop ก่อนนะคะสี BFF เอามาเขียนขอบปากเบาๆก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใช้นิ้ว blend ตรง lip liner ให้มันฟุ้งๆนะคะ เสร็จแล้วลิปสติกเราจะใช้เป็นของ Rom&nd นะคะ สี 22 Grain Nude เอามาลงไปทั่วริมฝีปากเลย แล้วก็ใช้นิ้ว blend ออกมาด้านนอกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มอีกชั้นหนึ่งไปแค่ด้านในนะคะ ตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็สุดท้ายจริงๆ เราจะมาใช้เป็นลิปกลอสของ Hera นะคะ สี 422 เราจะลงไปทั่วริมฝีปากเลย ลิปกลอสอันนี้มันจะมีความเป็นสีชมพูสดใสนิดนึง ก็จะทำให้ลุคเราดูสดใสขึ้นด้วย แล้วก็ฉีด setting spray นะคะ เราใช้เป็นแบบ dewy finish และนี่ก็เป็น finish look ของวันนี้นะคะ เรารู้สึกว่าพอเราแต่งลุคนี้แล้วก็มีความสวยอยู่ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกคนคิดว่าเราแต่งออกมาเหมือนหรือไม่เหมือนยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้แล้วก็ชอบวิดีโอนี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อๆไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอในวันนี้มากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ